วันนี้เรามา service บันไดกันครับ บันไดถ้ามันฝืดเนี้ยนะครับนะฮะ ง่ายๆครับ อะไรคือฝืดเนี่ย แค่หมุนเนี่ยถอดมาหมุนเนี่ยดังกึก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 เหมือนกับมันไม่ลื่นอ่ะแต่ไม่ใช่ว่ามันติดขัดนะ แต่ว่ามันเหมือนกับมีความฝืดอยู่อะครับ หรือหมุนอย่างนี้ดู อาจจะได้ยินเสียงฟู่เหมือนกับโลหะเสียดสีโลหะ เนี่ยแสดงว่ามันก็ยังลื่นอยู่นะครับ แต่แสดงว่าอะไรฮะ สันนิษฐานว่า จระบีน่าจะแห้งทีนี้ก็แค่เติมจระบีเข้าไปครับอ่ะเรามาดูกันนะเราจะเติมจระบีมันอย่างไรดีนะครับ อันดับแรกก่อน แกะอันนี้ก่อน <laughs> อันเนี้ย ก็ใช้คัตเตอร์ครับนะฮะลองใช้ปากแบนดูก่อน ใช้ครีมนี้สิได้ใช้อันนี้ซิได้ไหมนะฮะจิกแค่นั้นนะฮะจิกลงไปในเนื้อนิดนึงแล้วงัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ออกก็ต้องใช้คัตเตอร์ครับ ลองใช้ปากแบนดูซิ ใช้ทีละอย่างก่อน จริงๆใช้คัตเตอร์จบไปแล้ว <laughs> นะ ใช้คัตเตอร์จบไปแล้ว นะครับ นี่ แงะออกมาครับไม่ยากครับแงะออกมา ออกมาแล้ว น็อตเบอร์12ครับ นะฮะน็อตเบอร์12นะครับ ใช้ตัวเนี้ยทีนี้ ใช้เบอร์12จับเนี่ย ฟึบเนี่ย นะฮะ อันนี้หมุนตามเราก็ต้อง ใช้ประแจเบอร์15อันนี้ในที่นี้ผมใช้ประแจเลื่อนแล้วกันสะดวกดีนะฮะใช้ประแจเลื่อนจับฝั่งหนึ่ง นะครับ พอเริ่มจะลื่น ก็เอานี่ออกเอามือจับก็ได้นะฮะแล้วก็หมุน ออกมาแล้วน็อต นะครับ ทีนี้ มันจะมี ฝาล็อกอยู่ นะฮะอันเนี้ย ข้างล่างจะเป็นน็อตจีนะแต่อันเนี้ย มันจะเป็นปกติเขาใช้แม่เหล็กแรงสูงอะดูดออกมานะฮะแต่ผมไม่มีนะแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆแคะออกมาได้ครับนะฮะใช้ ใช่ป่ะไอเนี่ยมันประคองเนี่ยออกแล้วเห็นไหม นะฮะ หมุนออกมาทั้งคู่เลยก็ได้ นะครับ นี่นะฮะ นะครับอันนี้ก็จีฝั่งนี้นะครับ นี่ใช้มือหมุนออกได้แล้ว นะครับ คีบออกมา จระบียังอยู่เลยนะฮะจระบียังอยู่ดีเลยนะครับแต่อาจจะเรียกว่า มีความแห้งของจระบีเก่านะฮะก็ มีลูกปืนเล็กๆอยู่ก็นะฮะก็เคาะออกมาเนี้ยหาอะไรรองแล้วเคาะออกมาอย่างนี้ก็ได้ฮะนะครับแล้วก็ทำความสะอาดก็ใช้โซเนกฉีดเอาผ้าเช็ดได้หมดนะแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดเบ้านี้ด้วยนะฮะแล้วก็อัดจระบีเข้าไปใหม่เรียงลูกปืนใหม่แค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองนะฮะอันนี้ เดี๋ยวผมจะอัดจระบีเข้าไปใหม่ นะครับ เพิ่มจระบีเข้าไปนะฮะผมจะไม่ถอดออกมานะครับนะผมจะเพิ่มจระบีเข้าไปเพิ่มตรงไหนฮะ ผมจะเพิ่มในส่วนของ ที่จีมันนะผมจะเพิ่มในส่วนของจีมันนะ มันก็จะมีอยู่สองเนี่ย โอ้โหลูกปืนหล่นกาวเลยนะแสดงว่าอะไรฮะโอ้โหเจอแล้ว ฝั่งนี้แทบไม่มีจระบีเลยเพราะคุณนะฮะแห้งกิ๊บเลยนี่เจอแล้วทำไมมันดังฟืดเมื่อกี้เราดูอีกฝั่งหนึ่งใช่ป่ะโอ้โหจระบีเยิ้มเลยเอ๊ะมันดังได้ยังไงเจอแล้วมันต้องมีเหตุทุกอย่างต้องมีครับนะครับเนี่ยลูกปืนหล่นกราวเลยนะฮะปกติลูกปืนจะไม่หล่นมาง่ายๆนะครับเพราะว่าเขาจะอยู่ที่จระบีนะฮะ ทีนี้เจอแล้วปัญหาคือฝั่งเนี้ย แห้งเชียเนี่ยคุณดูดิ แห้งเลย โอ้โหนี่ ไม่มีจระบีเอาซะเลยนะเนี่ย นะไม่มีจระบีเอาซะเลยฮะก็ ทำความสะอาดครับเช็ด นะครับ ทิชชู่ผมใช้ทิชชู่นี่แหละแค่นี้ฮะไม่ต้องไปอ่ะเนี่ยสะอาดแล้วพอแล้ว ไม่ต้องคิดมาก เชื่อเหอะ <laughs> เชื่อจริงไม่ต้องคิดมากนะฮะ เอาโซเนกฉีดซะหน่อยก็ได้นะครับโซเนกฉีดซะหน่อยก็ได้นะฮะแล้วก็เช็ดให้แห้งแค่นั้นนะครับ เนี่ยสะอาดแล้วนะครับทีนี้พอสะอาดก็เติมจระบีเข้าไปนะครับ เราก็เติมจระบีเข้าไป ฟืดเนี่ยทาขอบไอ้ตรง ที่ลูกปืนจะอาศัยอยู่ตรงนั้นแหละทาเฉพาะตรงนั้นนะครับนะฮะเนี่ยได้แล้วได้แล้วนะฮะ เนี่ยแล้วตรงเนี้ย แหมฝั่งนี้ลูกปืน จระบีเต็มเลยถ้าฝั่งนี้ไม่มีเอาซะเลยเนี่ย ถึงว่าดังคืดมันต้องแห้งอาการนี้มันต้องแห้งอ๋อมันแห้งฝั่งเดียวเราก็ชะล่าใจใช่ไหมเปิดมาฝั่งหนึ่งแหม เยิ้มเชียร์ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแห้งแบบเฮ้ยมันคนละขั้วอะไรกันขนาดนั้นวะเนี่ยมันจะแห้งเลย <laughs> นะครับ ทีนี้ ก็เอามาเรียงครับผมนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็เรียงไม่ยากเย็นอะไร เดี๋ยวฝั่งนี้ไหนๆเอาก็เช็ดซะหน่อย ลงใหม่ก็ได้จระบีขี้เหนียวไว้ได้ นะ เช็ดอีกฝั่งหนึ่งซะหน่อยก็ได้อ่ะของก็จระบีก็ยังดีอยู่นี่หว่า ยังลื่นยังสะอาดอยู่เลย <laughs> นะฮะอ่ะใส่นี่นะฮะ ค่อยๆใส่เข้าไปครับนะฮะค่อยๆใส่เข้าไปครับ นะครับ นี่ค่อยๆใส่เข้าไปแล้วก็เรียง นะครับ เนี่ย ลูกปืนมันก็จะนั่งอยู่ บนขอบของมันนะฮะแล้วก็มีจระบีเกาะอยู่เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เรียกว่า มันไม่ไป มันจะไม่หล่นนะบอกง่ายๆมันไม่หล่นง่ายๆ ถ้าไม่ไปเคาะอะไรมันนะครับ ถ้ามันอยู่โดยแบบมีจระบีนะบอกก่อนนะ นะฮะไอ้ที่มันหล่นได้อะมั่นใจได้เลย ไม่มีจระบีหรอก เนี่ย นะฮะ ค่อยๆเรียงไปครับ นะครับ อย่าลืมทำความสะอาดกันด้วยนะครับ อันนี้ผมทำให้เห็นวิธีการเฉยๆนะถ้าเป็นบันไดที่ผมใช้อยู่จริงอ่ะ ผมจะทำความสะอาดดีกว่านี้นะครับนะฮะ หรือถ้าสมมุติว่าผมจะหยิบไปใช้จริงผมจะกลับมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้เราทำเพื่อลงคลิปให้ดูว่าทำยังไงบันไดฝืดๆนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าหมุนแล้วติดขัดเลยเนี่ย ผมว่านะ มันเสียหายแล้วล่ะนะไออย่างจระบีแห้งอะไรเงี้ยมันก็แค่ฝืดๆครับ มันไม่ถึงขนาดเสียหายนะแต่ถ้า มีเหตุแบบว่าติดขัดกึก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 เนี่ย ดูที่ว่าเบ้าลูกปืนเนี่ยเบ้าเนี้ย หรือไม่ก็เบ้าตรงเนี้ย นะฮะ มันชำรุด ผมว่ามันชำรุดแล้วล่ะถ้าอาการอย่างนั้นนะผมมั่นใจว่าชำรุดแล้วล่ะนะครับ ชำรุดก็คงจะต้องเปลี่ยนบันไดนะครับนะฮะแต่ถ้าเรา service อยู่บ่อยๆนี่นะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งนะถ้าเรา service บ่อยๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยพังหรอกครับ จริงนะมันจะไม่ค่อยพังหรอกครับ ถ้าเรา service มันบ่อยๆอ่ะ นะดูแลมันค่อนข้างบ่อยๆหน่อย แต่ไม่อย่างถึงขนาดทุกเดือนหรอกครับนะครับ ถ้าเราปั่นไม่ได้ว่าโอ้โหปั่นกันเป็น100 โลคือจระบีกับลูกปืนเนี่ย ถ้าเราปั่นแบบทั่วๆไปออกกำลังกายสวนสาธารณะอย่างผมเนี่ย ปีนทำครั้งยังได้เลยนะแต่บางคนเขาปั่นวันหนึ่ง หรือปั่นครั้งหนึ่งในอาทิตย์หนึ่งเนี่ย60 โล100 โลพวกนี้ลูกปืนเนี่ยมันวิ่งอยู่ในจระบีและมันระยะ ยาว เร็ว นะเมื่อยิ่งรอบยิ่งเร็วใช่ไหมความร้อนก็เกิดมากขึ้น นะสะสมนานด้วยอีก จระบีก็เสียหายได้เร็วขึ้นครับนะฉะนั้น บางทีเขาปั่นมารอบสองรอบเขา service แล้วนะจริงนะเพราะว่าถ้าไม่ทำอ่ะเดี๋ยวได้เสียตังค์อ่ะ <laughs> พูดได้เลยนะฮะถ้าไม่รีบทำโอ้โอกาสเสียตังค์มาแล้วล่ะเรา <laughs> นะครับเนี่ยอันนี้พอทาแล้วนะฮะอันนี้ทาแล้วก็ใส่เข้าไปครับนะค่อยๆใส่เข้าไป ให้มันไปนั่ง นะครับนั่งแล้วดูฝั่งนี้ไม่เสียรูปทรงเห็นไหมจระบีมันเกาะอยู่เนี่ย มันไม่เสียหายง่ายๆหรอกครับอันนี้เราก็ทาแล้วเนาะเราก็ใส่เข้าไป ใส่เหมือนเดิมครับ นะ อันนี้จีใส่ไปก่อน วิธีใส่เนี่ยนะครับ ใส่ให้สุดก่อนครับอันดับแรกเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะฮะ จับอย่างนี้ไว้ก็ได้ครับเอามือจับเงี้ยหมุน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 จะเร็วหน่อยฮะเอามือกดไว้หน่อยหมุนตอนเข้าเนี่ยนะหมุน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  หมุนไปให้ยันเลย หมุนไปให้มันยันเลย นะฮะยันยัง กึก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 มีเสียงกึกกึกหน่อยยังไม่ยันนะเอาแหนบแหนบอีกแล้วเห็นไหมพอแหนบได้ผลเห็นไหมแหนบมันเนี่ยยันแล้ว นะครับเอาเข้าไปยันปุ๊บเนี่ยผมหมุนเนี่ยความรู้สึกผมเนี่ย มันเหมือนโลหะมันบีบมันอยู่เนี่ยคึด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 เอ้ยเพิ่งอัดจระบีจะคึดคึดยังไง ได้ครับเพราะอะไรฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าแน่นเกินไปครับเนี่ยขยับอะไรไม่ได้เลยแน่น แต่ไม่ใช่ว่าหมุนไม่ได้นะหมุนได้แต่รู้สึกว่า มันมีคำว่า ความรู้สึกว่ามัน โลหะมันเสียดสีกันให้คลาย น็อตนี้ออกมานิดนึง ปื๊ด พอออกมานิดเป็นไงขยับได้นี่ขยับได้นิดเดียวนะกึกเบาๆนะ มองด้วยตาเปล่าไม่รู้ว่ากึกนะแต่ในความรู้สึกของมือนี้กับมือนี้ขยับเนี่ย เฮ้ยมันกึกกึกโอ้โหหมุนนิ่มเลยนี่หลักอยู่ตรงนี้เนี่ยให้ฮะขยับได้นิดนึงเนี่ยให้ฟรีได้นิดนึงเขาฟรีนิดนึงไงใส่นี่เลยใส่แหวนลงไป ใส่ไปใส่ไปใส่ไปไม่ต้องคิดมากล็อกเลย เฮ้ยยังไม่แน่นเลยไม่ต้องแน่นครับถ้าแน่นนะฝืด นะเนี่ยหลักดุมรถก็ใช้วิธีนี้นี่คือวิธีการตั้งจีที่ดุมรถก็ใช้อย่างนี้นะบอกก่อนนะ ล็อกเลยล็อกเลยนะฟึบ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 แน่นแล้วล็อกแน่นแล้ว ทีนี้ยังขยับไหมขยับครับเห็นไหมมันจะขยับได้นิดหนึ่งครับขยับได้นิดหนึ่งครับลองล็อกอีกล็อกอีกล็อกอีก นะใช้เนี่ยล็อกเข้าไปเหมือนตอนถอดเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ตอนใส่ ล็อกเลยล็อกเลยล็อกแน่นแล้ว ล็อกแน่นเลย ขยับดู เฮ้ยขยับไม่ได้เว้ยเฮ้ย แต่อะไรฮะ แม่ นิ่มเชีย นะ นิ่มเชีย แต่ผมว่านะ ผมอยากจะ ไขออกอีกหน่อยหนึ่ง นะผมว่าสำหรับผมนะ มันยังแน่นไปนิดหนึ่งนะมันยังแน่นไปนิดหนึ่งเมื่อกี้ฝืดแล้วนะอันนี้ ถอยออกมาก่อน นะครับ ผมว่ายังแน่นอยู่นิดหนึ่ง แน่นอยู่นิดหนึ่งนะครับเราก็ทำการถอดไอ้นี่ออกมา ไอ้น็อตเบอร์12เนี่ยถอยออกมาเลย เสร็จแล้ว คลายนี่อีกทีหนึ่ง เนี่ยอันนี้จับคลายอีกทีหนึ่งอืดหมุนหน่อยนะออกมาหน่อยหนึ่ง ขยับมากกว่าเดิม ผมให้มันขยับมากกว่าเดิมนิดหนึ่งนะแล้วผมก็ใส่เข้าไปใหม่ นะครับแล้วก็ล็อกนะฮะจีก็ตั้งอย่างนี้นะ จนกว่าว่าล็อกแน่นแล้วเนี่ยขยับก็ไม่ได้ ขยับไม่ได้ แล้วก็ลื่นไหลดีด้วยนี่อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ล็อกให้แน่น เบอร์12ไม่ต้องแบบหัวสั่นหัวคลอนขนาดนั้นนะครับเนี่ย เนี่ยหมุน นิ่ม โอ้นิ่มนวลนิ่มนวลนิ่มนวลเดี๋ยวล็อกอีกนิดนึงโทษนะครับ ไม่ถนัดต้องล็อกตรงนี้ <laughs> ต้องล็อกตรงนี้ อีกนิ่ม ตอนนี้ มันยังหมุนไม่ได้ ยังไม่สะใจให้เห็นหรอกนะแต่ว่าลื่นมากแล้วลื่นมากแล้ว เดี๋ยวพอใส่ พักเท้าเข้าไปแล้วเราหมุนดูอีกทีหนึ่งนะเรามาใส่พักเท้าแล้วหมุนดูอีกทีหนึ่ง นี่พอจับอย่างเงี้ย โอ้โหเป็นไงเมื่อกี้ยังฟืดๆอยู่เลยเนี่ย นิ่มแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยเหมือนเดิม ปึ๊กเสร็จ อันนี้ก็ใส่เข้าไป จบ บันไดลื่นๆบันไดลื่นๆเยี่ยม สวัสดีครับ